ใส่ก่อนนะฮะ สถานที่นั่งเฮาก็คงจะเพียงพอเนาะ กว้างนะ ทางด้านนอกก็มีเก้าอี้ ถ้าเก้าอี้บ่เพียงพอนะ เฮาก็มีทางด้านหลังนะฮะ ด้านหลัง แต่ให้เฮามานั่งทางด้านในครับ นั่งทางด้านใน ทางด้านทิศเหนือ ทางด้านทิศเหนือก็เป็นศาลา ศาลาอเนกประสงค์เนี่ย อานิสงส์จากเฮ็ดบุญอัฐะนะครับ อนุสรณ์ให้กับคุณพ่อเลิศ พ่อเลิศสมบัติเนาะ พ่อเลิศวงศ์งามเนาะ พ่อเลิศวงศ์งาม ทางบ้านหนองโนนะครับ ในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาเนาะ มีบุญอัฐะ วัดหัตถานี่เฮาก็ได้มีเจ้าภาพ มีเสียง ก็ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับพี่น้องสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายนะครับ ที่ได้มาร่วมกันทำบุญนะครับ พัดลมก็คงจะเพียงพอนะพี่น้องเนาะ พัดลม พัดลม สถานที่นั่งเนี่ย คณะกรรมการเฮาก็ได้มองเบิ่งว่าทุกจุดนะครับ ต้องมีพัดลมให้ ถ้าแม่นยังร้อนก็มีพัดลมใหญ่นะครับ พัดลมใหญ่ทางด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับสถานที่ในการต้อนรับนะครับ สัปปายะในการต้อนรับ ก็ได้เฮ็ดป้ายมาใหม่ ป้ายฮอดบุญแล้วเด้อ ฮอดบุญแล้วเด้อ วัดป่าเจริญธรรม เตรียมบุญป้ายเตรียมธรรมนะครับ ฉะนั้นเนี่ย คณะกรรมการไปนะครับ มื้อนี้เราจะบอกเรื่องการต้อนรับและการทำบุญ บุญเดือน 10 บุญข้าวสากนะครับ เพราะว่าเรามีความเชื่อ ความเชื่อแต่บรรพบุรุษโบราณกาลว่า ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนะ ก่อนที่จะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ญาติของพระเจ้าพิมพิสารนี่ได้ยักยอกเงิน เป็นเงินทางสงฆ์ ตายไปไปเป็นเปรต ไปเป็นเปรตอสุรกายนะครับ อยู่ที่อบายภูมินะ พระเจ้าพิมพิสารเฮ็ดบุญไปให้ เฮ็ดบุญไปหา ก็ดีอกดีใจเด้ มาอยู่ถ่าอยู่ทางสามแพร่งบ้าง ทางสี่แพร่งบ้าง เพื่อที่จะมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยจากพระเจ้าพิมพิสาร แต่ในเมื่อพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็บ่ได้กรวดน้ำ ญาติก็บ่ได้บุญได้กุศล อันนี้ก็ในส่วนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับบุญ บุญที่เฮาที่จะทำในการ